สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับ วันนี้จะพามาชมปืนยิงปลาราคาถูกนะครับ ตัวนี้ราคา หนึ่งพันหกร้อย บาทรวมส่งนะครับ รับเอง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ตัวนั้นราคา สองพันสองร้อย นะครับ เป็นไกเซฟ ชุดหน้าเป็นแกนสแตนเลสนะครับ สีแดงนะครับ ถ้าเป็นสีแดงจะมีชุด สองพันสองร้อย และก็ สองพันห้าร้อย นะครับ ถ้า สองพันห้าร้อย จะเป็นใส่ปีกค้างคาวนะครับ ไกเซฟเหมือนกันนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันหกร้อย รวมส่งนะครับ ส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับ รับเอง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ นี่ครับ ใครที่สนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาเลยนะครับ ที่ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก แปด แปด หก ห้า ศูนย์ ตามนี้เลยนะครับ ติดต่อเข้ามาซื้อปืนยิงปลาหรืออุปกรณ์ยิงปลาก็แนะนำให้ทาง ไลน์ หรือว่าทาง Facebook นะครับ จะได้เห็นภาพเห็นรูปนะครับ พร้อมราคานะครับ อุปกรณ์ยิงปลามีหลายแบบหลายอย่างนะครับ มีลูกดอก มีกระบอกเอ็น มีทุกอย่างเกี่ยวกับอุปกรณ์ยิงปลานะครับ สามารถสั่งซื้อได้นะครับ ทาง ไลน์ หรือว่าทาง Facebook นะครับ เป็นงานไม้สนนอกนะครับ น้ำหนักเบานะครับ ยิงง่ายนะครับ สะดวกนะครับ ถือสะดวกนะครับ ชุดหน้าเป็นแกนนะครับ มัดยางนะครับ ยางจะได้ไม่ขาดง่ายนะครับ ใช้กันทนๆนะครับ นี่ครับ น้ำหนักเบายิงแม่นนะครับ ผมใช้ยิงประจำนะครับ ใช้ยิงหากินประจำนะครับ ก็ถ้าไม่ได้ถ่ายคลิปก็จะถือพวกนี้แหละครับไปยิงนะครับ มันจะน้ำหนักเบาไม่หนักนะครับ ถือได้นานๆนะครับ เล็งรอปลานานๆได้ก็มันไม่ไม่ล้าแขนนะครับ เป็นงานไม้สนนะครับ ให้ดูนะครับ มิติปืนนะครับ นี่ครับ กำถนัดมือพอดีนะครับ ยิงหนูนะครับ มือเดียวได้เลยนะครับ น้ำหนักเบานะครับนี่ครับ ยิงหนูมือเดียวได้เลยนะครับ สั่นตอกมือหนึ่งนะครับ หรือว่าจะเอาทาบบ่านะครับ มือหนึ่งก็ได้นะครับ หรือว่าจะยกยิงแบบนี้ได้เลยนะครับ น้ำหนักมันไม่หนักนะครับ ยิงหนูได้สบายนะครับเนี่ยนะครับ ยิงมือเดียวได้สบาย ใครที่สนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาเลยนะครับ นี่ครับ ตามช่องทางนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกันไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ